ประโยชน์ของจุลชีพในลำไส้นะครับ จริงๆแล้วจุลชีพในลำไส้ของคนเราเนี่ยจะมีผลต่อหลายๆระบบของร่างกายเรานะครับ ทั้งระบบภูมิคุ้มกันนะครับ สารสื่อประสาท ระบบประสาทของเรา ระบบผิวหนังเป็นต้นนะครับ หลักใหญ่ใจความเลยเนี่ยก็คือ DNA ของกลุ่มจุลชีพหรือว่าไมโครไบโอมในร่างกายในลำไส้ของคนเราเนี่ยจะเปลี่ยนจากกากใยอาหารเป็น short chain fatty acid นะครับ ซึ่ง short chain fatty acid เนี่ยจะมีคุณสมบัติที่หลากหลายนะครับ เป็นทั้งอาหารของเซลล์ภูมิคุ้มกันเรานะครับ เยื่อบุลำไส้ของเรา สามารถที่จะเปลี่ยนไปเป็นสารสื่อประสาทหรือว่า neurotransmitter ได้นะครับ มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับหลายๆระบบในร่างกายของเรา นะครับ เพราะฉะนั้นยิ่งมีจุลชีพที่ดี แบคทีเรียที่ดีในลำไส้เยอะเท่าไหร่เนี่ย ก็จะยิ่งทำให้ร่างกายของเรามีความสมดุลมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีสุขภาพที่ดีขึ้น ซึ่งที่มาของจุลชีพในลำไส้ที่ดีเหล่านี้เนี่ยก็จะมาจากความหลากหลายของอาหารที่เรารับประทานนั่นเองครับ